สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันอังคารที่ 4 มิถุนายนนะครับ 2567 ครับเมื่อวานสงสัยวันหยุด <laughs> หรืออาจจะไม่ชอบยูโรกัน <laughs> นะโอ้คนเข้ามาไม่เท่าไหร่นะอาจจะเป็นวันหยุดด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ผมก็ทำทุกวันเนี่ยอยู่ที่ใครจะติดตามไม่ติดตามก็ว่ากันละกันนะ วันนี้มีข่าว Arsenal เยอะนะครับ แล้วก็มีทั้งเรื่องของการปล่อยนักเตะหลายๆคน รวมถึงใครที่ยังกำลังจะต่อสัญญา แล้วก็แมตช์อุ่นเครื่องเมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็รวมทั้งความสนใจของทั้งเอมิล สมิธโรรวมถึงเอ็ดดี้เอ็นเคเทียด้วย จะอยู่หรือจะไปเดี๋ยวว่ากันนะเช้านี้ขออนุญาตจัด เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ก่อนนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากเมล็ดองุ่นแดงนะทำให้ร่างกายสดชื่นครับ ปรับสภาพความสมดุลของร่างกาย ช่วยทำร่างกายมีความรู้สึกว่าดูแลอวัยวะภายใน แล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของอวัยวะเนี่ยนี่เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะครับ1หลอด20 เม็ด620 บาทส่งทั่วไทยวันนี้จัดเป็น น้ำเย็นๆเลยนะ เอาเรื่องของ พี่ฟาบริโซโรมาโน่ก่อน เมื่อวานช่วงค่ำๆนะครับ ก็มีการประกาศ นะพี่เขา confirm ยืนยันในเรื่องของ ให้ดู นะครับ เป็นการยืนยันจากเซนเทพฟาบริโซโรมาโน่นะครับ ในเรื่องของดาวิดรายา นะเขาบอกว่า Arsenal ยังคง expect proceed ครับ with formal step on activate ในรายของดาวิดรายายังคงยืนยันนะครับ แล้วก็ มีความมุ่งมั่นที่จะ คง option เดิมไว้ในการที่จะซื้อขาดดาวิดรายาหลังจากที่ยืมตัวมา 1 ฤดูกาลด้วยค่าตัว 27 ล้านปอนด์นะครับ น่าจะมีการประกาศกันในเขาใช้คำว่า in the next day ก็คงจะอีกในวัน 2 วันนี้นะครับอันนี้เป็นการประกาศจากเมื่อคืนนะครับ ไม่มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ทุกอย่างยังอยู่ในแผน confirm ทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ยืนยันว่า ดาวิดรายาจะเป็นผู้รักษาประตูของ Arsenal แน่นอนนะเขาใช้คำว่า no change plan confirm since day one นะครับ he stay and he gonna be ก็ ยืนยันแล้วว่ายังไงดาวิดรายาไปต่อกับ Arsenal อย่างแน่นอนนะครับ ด้วยค่าตัว 27 ล้านปอนด์ตามสัญญาตาม clause นะ การยืมแล้วก็มีการซื้อขายกันตกลงกันไว้อย่างแน่นอนหลายคนบอกทำไมเงียบจัง ตอนนี้ทุกอย่างมันเงียบๆนะ เพราะว่าอาจจะจับตาดูความเคลื่อนไหวด้วยนะครับ แต่ก็มีอีกสายกระแสในรายของทั้งเบนจามินเชสโก้ก็ Arsenal ก็ยืนยันมาแล้วว่าจะต้องให้จบก่อนที่ฟุตบอลยูโรจะเพิ่ม ให้จบก่อนที่บอลยุโรปจะเริ่ม นะส่งสัญญาณไปทางเชสโก้ส่งสัญญาณไปทางเอเจนต์แล้วนะว่า Arsenal ขอ confirm นะขอ confirm ในรายของเชสโก้ให้จบก่อนเป็นการคล้ายๆกับ กดดันเล็กๆว่าเฮ้ยฉันจะซื้อเธอนะแต่ว่าเธอต้องตอบฉัน ก่อนที่บอลยูโรจะเริ่มนะ Arsenal คงอยากให้จบก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเกิดไปโชว์ฟอร์มที่ยูโรดีค่าตัวพุ่ง <laughs> นะเพราะนั้นคุยกันก่อนได้เรียบร้อยนะครับซึ่งมีหลายกระแสก็บอกว่าคุยแล้วน่าจะจบแล้วนะแต่รอ confirm แบบเพราะตอนเนี้ย เราจับทางพี่ต้ากับพี่เอดู บางครั้งดูเหมือนจะจับทางได้แต่บางครั้งดูเหมือนว่าเราจะไม่ทันเขา เพราะว่าเขามีแผน A แผน B แผน C ตลอดเวลานะครับก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีในรายของตัวของเชสโก้นะครับ ก็อาจจะเงียบหน่อยเพราะตอนนี้มันมีทั้งบอลยูโรนะบอลยูโรแล้วก็บอลโคปาอเมริกาซึ่งตอนนี้ นักเตะเราหลายๆคนรวมถึงนักเตะต่างๆที่อยู่ใน list กระจายไปอยู่เลยกระจายไปอยู่ทั่วยุโรปและแล้วก็อเมริกาใต้ด้วยรู้สึกเขาเตะกันที่อเมริกาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวพอ ใกล้ๆคงตามข่าวกันนะครับแต่แน่ๆนะเอาแน่ๆ confirm ตอนนี้แน่ๆแล้ว Arsenal เนี่ยต้องการ3ตำแหน่ง ต้องการ3ตำแหน่งอย่างแน่ๆก็คือในรายของตำแหน่งกองหน้า ประเภทโป้งปิดบัญชีอ่ะ ต้องเอา นะครับเพราะว่า หลายๆดูการหลายคนบอกเฮ้ยก็เราช่วยกันยิงเยอะแต่มันไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันต้องมีมืออาชีพเข้ามาเป็นหน่วยล่าสังหารสักคนสองคน ที่มีอยู่โอเคช่วยกันยิงอยู่แต่ไม่สามารถที่จะระเบิดที่จะผลิตประตูได้แบบเป็นกอบเป็นกำไง หลายๆทีมที่เขาประสบความสำเร็จเขาต้องมีอย่างเงี้ย สักคนหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นศูนย์หน้าเราต้องมีครับ อีกตำแหน่งหนึ่งที่ต้องการมากๆก็คือตัวริมเส้น ทางขวา นะที่จะต้องมา แบกรับภาระ แทนเจ้าน้องบีบุกโยซาก้านะครับเพราะนั้น แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับ การเล่นของแต่ละคนที่ ให้ความสนใจด้วย นะครับว่าเขาเหมาะไหม เหมาะกับทีมเราพูดง่ายๆคือเหมาะกับงานของเราไหมเอางี้ดีกว่า นะไม่ใช่เพราะเห็นคนนี้ชอบคนนั้นชอบแต่เวลาไปคุยจริงๆแล้วมันอาจจะมีอะไรที่มัน อาจจะไม่ลงล็อกกัน นี่แหละครับเป็นสิ่งสำคัญที่พี่เกลเจต้าเขาเคยผมเคยเอามาเล่าให้ฟังว่าสเปคใช่ไหม สภาพจิตใจ นะวิสัยทัศน์รวมถึงการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆเนี่ยและราคา แต่ผมว่าตอนนี้ราคาตอนนี้เราใช้เงินแบบฉลาดเอาพูดง่ายๆเราใช้เงินแบบฉลาดสำคัญคือซื้อมาแล้วเราต้องใช้ได้เลยไหม ทัศนคติไปได้ด้วยกันไหมทุกสิ่งอย่างมันต้องรวมกันหมดแล้วจนกลายเป็นนักเตะหนึ่งคนน่ะแล้วถึงจะ เอาอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่มาซื้อแบบโอ้โหดังจากลีกอื่นมาโดยไม่ได้รู้อะไรเลยก็เอามาแล้วก็แงกคล้ายๆกับพี่เปเป้นะก็อันนี้ยกตัวอย่างนี้นะครับแล้วมีหลายทีมที่แบบโหเอามาแล้วก็นักเตะก็หงิก เพราะฉะนั้น ตอนนั้นเรา ถึงแม้ฟอร์มดีไงก็ต้องเอามาคุยกันก่อน คุยเรื่อง แนวการทำทีมบทบาท การไลฟ์การใช้ชีวิตความนิสัยส่วนตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ไหมเนี่ยมันต้องเอามาหมด นะมันต้องเอามาหมดนะครับ กองหน้าแล้วนะกองกลางและก็ กองกลางเนี่ยสำคัญตอนนี้กองกลางเนี่ยเพราะว่าอะไร เราปล่อยพี่เอโรนี่ไปแล้วนะครับปล่อยเอโรนี่ไปแล้ว แล้วก็ในรายของ ตัวของพี่โทมัสปาเตถ้ามีใครที่มีทีมไหนที่ มีการติดต่อและในราคาที่เหมาะสม Arsenal ปล่อยแน่ ไม่ต้องห่วงครับปล่อยแน่ มันถึงช่วงของการที่จะต้องเดินไปข้างหน้าแล้วไง เดินไปข้างหน้าแล้วก็เดินไปแบบมั่นคงแล้วก็เดินแบบให้เก่งขึ้นกว่าเดิมอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมาแบบนิ่งๆปั้นนักเตะดาวรุ่งขึ้นมานะเพื่อมาผสมผสานกับนักเตะรุ่นใหม่มันใช้เวลา ซึ่งบอกว่าเวลาตอนนี้ของพี่เมกต้าเข้าสู่ปีที่4ปีที่5แล้วมันถึงเวลาแล้ว <laughs> ไอ้เรื่องใช้เวลามันใช้เวลามาพอสมควรแล้วมันถึงเวลาแล้วพูดง่ายจาก2ปีที่ผ่านมาเนี่ย นะ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่ในช่วงการฟูมฟักอะไรต่างๆแล้วมันเริ่มผลิผล นะ ใช้เวลาพอสมควรครับ มันถึงเวลาแล้ว ใช้เวลากับถึงเวลานะมันต้องต่างกันนะปีนี้มันถึงเวลาแล้วครับที่ Arsenal ควรจะต้องนะมีอะไรบ้างนะหลังจากที่2ปีที่ผ่านมาผลผลิต ยอดเงินนะรายได้อะไรเข้ามาเป็นกอบเป็นกำให้เห็นแต่สิ่งที่จะต้องตามมามันคือโทรฟี่ครับ นะตั้งแต่เราเปิดสนามใหม่มาตั้งแต่ปี 2006 เรายังไม่เคยได้โทรฟี่หลักๆเลยอ่ะที่เป็นเนี่ยอย่างพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่เคยเอามาเจิมเลยเต็มที่ก็คือได้ FA ครับนะซึ่งถามว่าโอเคไหมก็โอเคแต่มันคุยได้ไม่สุด <laughs> ถึงบอกว่ามันคุยได้ไม่สุดเพราะนั้นต้องถึงเวลาละหมดเวลาแล้วครับที่จะต้องมาแบบเอาเข้ามาแล้วเป็นวัยรุ่นเอามาฟูฝักไม่เอาแล้วมันซื้อมาปุ้งปั้วลงได้เลยนะประมาณนี้นะครับ เราเข้าสู่ตลาดแน่นอนนะแล้วก็ ถึงตอนเนี้ย เมื่อวานเนี้ยมีข่าว มีรายชื่อ list ออกมาแล้วนะครับมีการปล่อยนักเตะ มีการปล่อยนักเตะเป็นการเคลียร์ทีมนะเป็นการเคลียร์ทีมเป็นการที่แบบใครไม่ได้ไปต่อคงจะได้สุดได้แค่นี้แล้วนะครับมีหลายคนเลยที่เราพอได้เห็นชื่อก็บอกเฮ้ยนะอย่างตัวของอาร์เธอร์เอ็นคอนโวเนี่ยก็ไม่ได้ไปต่อนะครับ ไม่ได้ไปต่อกับเรามีหลายคนไม่ได้ไปต่อนะ คนที่เอาที่เรารู้จักกันแล้วกัน มี3คนวัยรุ่นที่ตอนเนี้ยอยู่ในขั้นตอนของเจรจาที่เรื่องของการต่อสัญญาว่าจะได้ไปต่อไหมมีคาร์จาคอบไฮ ผู้รักษาประตูเรานะครับมือ3นะของเอสโตเนีย คาร์จาคอบไฮนี่แหละกำลังพูดคุยอยู่จะได้ไปต่อหรือไม่ไปต่อนะครับตัวของอามาริโอกอซาดูเบอรี่ก็เป็นวัยรุ่นอีกคนหนึ่งรวมถึงตั้งลูเอลวอเตอร์ ถ้าใครจำได้นะครับ ไปย้อนดูกัน3คนนี้ตอนนี้กำลัง ได้รับการพูดคุยเพื่อจะอยู่ต่อไหม แนวทางเป็นอย่างนี้อยู่ต่อไหมที่เหลือนอกนั้นโละหมดเลย10กว่าคนจริงๆนะไปหมดแล้วนะครับนะ ของพี่เดซซี่ดึกโซเลสกับเอเลนี่ก็คือบทสัญญาก็คือปล่อยนะก็ มีการอำลากันเรียบร้อยนะครับเซดิกโซเลสก็รับใช้ สโมสร Arsenal มาทั้งหมด42แมตช์ได้ยิงไป2ประตูส่งสำหรับเอเลนี่8ปีครึ่ง นะครับเอเลนี่8ปีครึ่งที่อยู่กับเรานะ ลงไปทั้งหมด151นัดแล้วก็ยิงไป5ลูกนะครับนี่คือสถิติของทั้งคู่ก็คงจะต้อง thank you แล้วก็ต้อง say goodbye แต่ว่าผมไม่ได้ไปไหนเซดิกโซเลสน่าจะ กับโปรตุเกสหรือเปล่านะครับส่วนเอเลนี่เขาก็มี academy ที่เขา เตรียมสร้างไว้อยู่แล้วไม่เตรียมสร้างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็อบรมโค้ช license มาที่เรียบร้อยแล้วด้วยเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังมีหลายคนนะเชสฟาบริกัสเอง เซดิกโซเลส เอเลนี่แล้วก็มีพิการิชาก้าด้วยนะครับหลายคนที่ไปอบรมเป็นโค้ช license เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะเป็นโค้ชเลยนะเมื่อวานนี้ก็ประกาศออกมาหลายคนเลยนะครับทั้งทีมชายทีมหญิง ก็ต้องลุ้นกันอีกทีนึงอะว่าการเคลียร์ทีมการเคลียร์พื้นที่เนี่ยเพื่อจะเอาไข่เข้ามาบ้างเพราะนั้นอย่างที่บอกนะ ตอนนี้เราเข้าสู่ตลาดแล้วไม่ต้องพะวงเพียงแต่ว่ามันมีบอลยูโรขั้นนะมันมีบอลอเมริกาใต้แล้วคือจะต้องค่อยๆ อย่าให้ประเจิดประเจ้อนัก <laughs> อย่าให้ประเจิดประเจ้อนักนะครับก็ใจเย็นๆกันก่อนนะใจเย็นกันก่อนเมื่อคืนนี้ ไม่ได้เมื่อคืนนี้เอาเรื่องของเอมิลสมิธโลก่อน เอมิลสมิธโลครับมีข่าว เขาบอกว่ามีข่าว พี่ชาววัดบอกกันนะว่า Arsenal ต้องการที่จะเก็บสมิธโล อยากจะเก็บสมิธโลไว้ใช้ซึ่งผมว่าหลายหลายคนก็คงจะเห็นพร้อมต้องกันนะครับว่าก่อนที่น้องแม่งจะเจ็บนะฟอร์มแม่งดีถูกป่ะโอ้ยลงเป็นยิงอะลงเป็นยิงอะแต่ว่าพอมีอาการบาดเจ็บปุ๊บพี่แกกลับมาแล้วไม่เหมือนเดิมแต่ว่า ในช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นการพัฒนาของสมิธโลครับตัวใหญ่ขึ้นนะ มีความมุ่งมั่นมากขึ้นนะครับแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมกับเกมลงมาปุ๊บมีส่วนร่วมกับเกมเลยซึ่งเห็นหลายๆเกมน้องแม่งพยายามอยู่นะทั้งยิงชนเสาชนคานครับเพียงแต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะยังไงแต่ว่าถ้าถามให้อยากให้อยู่ก็อยากให้อยู่ก่อนนะสำหรับเอมิลสมิธโลนะครับ แต่มีข่าวนะมีข่าวว่า ฟูแล่ม <laughs> ไม้แม่กาดผู้สื่อข่าวของ Daily Telegraph เลยนะครับยืนยันว่าฟูแล่มเตรียมที่จะ <laughs> ยกถวายสัญญาแล้วก็ยกค่าตัวมาให้กับ Arsenal เพื่อเป็นการที่โน้มน้าวให้เอมิล สมิธโรไปอยู่ในฟูแล่มนะครับมาโก้ซินวาที่เป็นโค้ชของฟูแล่มเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะปรับปรุงเกมรุก และได้เลือก Arsenal ได้เลือกเอมิล สมิธโรเป็น หมายเลขหนึ่งที่จะเข้ามาเสริมทีมในฤดูกาลนี้ครับก็บอกฟูแล่มพร้อมที่จะเสนอ ยื่นข้อเสนอ หลังจากที่เนี่ยไม่กี่วันนี้จะยื่นข้อเสนอเลยนะครับให้กับ Arsenal แล้วก็เขาก็มองไงว่า Arsenal เอง คงจะต้อง เตรียมหานักเตะใหม่ นึกออกไหมขณะที่ Arsenal เองเตรียมหานักเตะใหม่และถ้าเผื่อสมมติขายสมิธโลได้กำไรซึ่งผมว่าได้กำไร นะไม่รู้จะมูลค่าเท่าไหร่และถ้าเปิดได้ในราคาเหมาะสม ผมว่าขาย ถึงแม้ใจอยากจะเก็บนะแต่เมื่อมูลค่าธุรกิจทางการตลาดและ มันอาจจะส่งผลให้เรามีรายได้เข้ามาเพื่อที่จะไปต่อยอดซื้อคนอื่นก็มีสิทธิ์ขายนะมีสิทธิ์ขายเพราะนั้นเจ้าสัวฟูแล่มนะครับเดี๋ยวจะส่งสัญญาณมาแน่นอนสำหรับในการที่จะซื้อตัวสมิธโลนะในขณะที่คนครับ เอ็ดดี้ฮัลโหลเอ็นเจนี่ก็มีข่าวว่าอยากจะอยู่ต่อและ Arsenal ก็อยากจะเก็บไว้ต่อแต่มันก็อยู่ในเงื่อนไขที่ว่า ถ้ามีทีมไหนสักคนมีทีมไหนสักทีม ยื่นข้อเสนอมาให้แบบนะ <laughs> คือถ้าคุณอยากได้คุณก็ต้องแบบพุ่มมานึกออกใช่ป่ะ ถ้าคุณอยากได้ สถิติของเรานะเมื่อก่อนได้ดูนะที่เราขายนักเตะไม่ได้ ราคาสูงสุดเนี่ยให้ทายคือใคร สถิตินักเตะที่เราขายได้สุดก็คือออกเล็กอเล็กออกเล็กชัมเบอร์เลนนะครับขายไปให้กับลิเวอร์พูล30 กว่าล้านเท่านั้นเองฮะนี่คือการขายนักเตะที่มูลค่าสูงที่สุดของ Arsenal 30 กว่าล้าน น้อยไหม ซื้อเข้ามาเยอะนะซื้อเข้ามาแพงแต่ขายไป30 กว่าล้านยังคงเป็นสถิติอยู่ทุกวันนี้ <laughs> และไม่แน่นะเดี๋ยวสมิธโลหรือแม็กเอตตี้อาจ จะ มีราคามากกว่านี้ก็ได้ครับ ตัวของนักข่าวจากเดอะซันนะซันสปอร์ตแม้แต่ซันสปอร์ตมันก็นะแต่ซันมันก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็มีข่าวหลายข่าวนะว่าทั้งตัวของเอเวอร์ตันเองนะครับฟูลแลมเองก็ยังอยากได้นะเอเวอร์ตันคริสตัลพาเลซเนี่ยก็กำลังจับตามองเพราะมูลค่าของเอ็ดดี้อยู่ที่ประมาณ30 ล้าน ปอนด์นะครับ30 ล้านปอนด์ก็ไม่รู้ว่าเขาอยากจะได้จริงไหมก็อย่างที่บอกครับถ้าอยากได้มึงต้องเอาเงินมา เอาเงินมากองเราไม่ได้แบบเที่ยวนะแต่ว่ามันก็ต้อง แลกเปลี่ยนกับนักเตะคนนึงก็ต้องมีเงินเข้ามาให้มันแบบสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะหลายคนบอกว่า Arsenal แม่งขายของไม่เป็นขายของถูก <laughs> จริง จริงนะบางทีปล่อยไปในราคาที่เราตกใจปล่อยไปได้ไงว่าราคาเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็เดี๋ยวลองตามดูนะ ตัวเอเวอร์ตันเองก็สนใจด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะสนใจในการที่อาจจะยืมตัวเอ็ดดี้หรือเปล่านะเราอาจจะส่งเอ็ดดี้ไปให้ทีมไหนสักทีมยืมตัวไหมเพื่อให้ไปแบบ ไปเพิ่มวิทยายุทธเพื่อให้มีโอกาสได้ลงมากขึ้นนะ เพราะว่าณตอนนี้โอกาสที่เอ็ดดี้จะได้ลงมันค่อนข้างน้อยนะครับเดี๋ยวถ้าเผื่อสมมติว่าเราได้เจ้านู่นนี่นั่นมาจริงโอ้โหอนาคตแทบจะหมดเลยนะก็เดี๋ยวเราตามดูนะครับผม ปิดท้ายเมื่อคืนด้วยฟอร์มการเล่นของนักเตะ Arsenal หน่อยมีอยู่2คนที่ได้ลงนะครับมีอยู่2คนที่ได้ลงแล้วก็ ยิบลอนต้าเมื่อวานนี้ยิบลอนต้า เปิดบ้านเจอกับสกอตแลนด์นะครับสกอตแลนด์แล้วก็สกอตแลนด์ชนะไป 2-0 นักเตะของเราคนหนึ่งซึ่งตอนนี้หายเจ็บแล้วนะครับ หายเจ็บแล้วแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะอยู่ในแผนการทำทีมของ Arsenal ของพี่มิต้าไหม มันก็ต้องดูจากการโชว์ฟอร์มในยุโรปครั้งนี้เพราะพี่แกได้ไปยุโรปด้วย เคียรันเทียนี่ นะเคียรันเทียนี่ จะสู้ต่อไหมมันต้องวัดใจไอ้น้องมันแหละนะหลายคนก็บอกว่าโอ้ยอาจจะต้องไปเนี่ยซึ่งผมก็มองว่าโอกาสที่จะไปก็มีครับแต่ถ้าเผื่อไอ้น้องมันตัดสินใจสู้ต่อและเกิดโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นมาเพื่อที่จะเบียดตัวจริงกับ Arsenal ผมก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีเพราะว่า เราจะได้มีขุมกำลังที่มันพร้อมไงนะครับเมื่อวานนี้คีแรนเจนี่ลงเล่นให้กับสกอตแลนด์ด้วย ในนาทีลงแต่แรกลงไป นาทีที่66ลงไปแทนเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเมื่อคืนนี้นะครับสำหรับคีแรนเจนี่ก็ได้ลงสนามด้วย สภาพดีเลยนะต้องบอกว่าสภาพดี ก็ ไม่รู้คงไปได้ประสบการณ์จากเรอัลโซซิดัดนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลุยยูโรเนี่ยมันก็แบบมีความมั่นใจนะเล่นใบทัวร์นาเมนต์ใหญ่อะก็เดี๋ยวตามดูเคแรนเทนี่ครับเมื่อคืนอังกฤษอุ่นเครื่องกับ ตัวของบอสเนียเฮอร์เซโกเวนา นะบอสเนียแล้วก็เมื่อวานนี้มีชื่อเป็นตัวสำรองอยู่2คนก็คือในรายของ แอรอนแรมเดลกับตัวของพี่ข้าวดิแกนไลส์นะครับเมื่อวานนี้อังกฤษชนะไป 3-0 แต่ทั้งสองคนไม่ได้ลงสนามนะครับ ไม่ได้ลงสนามนะครับไม่มีบุกโยซาก้าในชื่อในชุดนี้ด้วยนะไม่มีนะครับแล้วก็ เยอรมันเมื่อคืนนี้อุ่นเครื่องกับยูเครน คาฮาแวตปะทะกับพี่โอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกโอ้โห สองทีมเยอรมันเจ้าภาพ คาฮาแวตเล่นจนถึงในนาทีที่60ก่อนที่จะถูกโทมัสมุลเลอร์ลงมาแทนนะครับส่วนพี่โอเล็กซานเดอร์ชินเชนโก แหมเมื่อวานนี้แบ็กซ้ายสองคนเราได้โชว์นะ เมื่อวานเล่นเต็มเวลาเลย <laughs> โอเล็กซานเดอร์ชินโกเล่นเต็มเวลาเลยนะครับแล้วก็ยูเครนเสมอกับ เยอรมันไป0-0นะครับโอ้โหก็ถือว่า เป็นการอุ่นเครื่องแล้วก็ยูเครนไม่ธรรมดานะยูเครนไม่ธรรมดายูเครนเนี่ยอยู่ในกลุ่ม E นะครับอยู่กับเบลเยียมสโลวาเกียนะแล้วก็โรมาเนียรวมถึงมียูเครนกลุ่ม E ส่วนเยอรมันเนี่ยอยู่สาย A มีเยอรมันสกอตแลนด์นะครับโอ้แล้วก็ฮังการีสวิตเซอร์แลนด์ ก็ถือเป็นสายที่พอสมควรนะ B มีสเปนโครเอเชียอิตาลีอัลบาเนียเป็นทีมแรกที่เป็นทัวร์นาเมนต์แรกที่เขาได้แข่งในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเงี้ยกลุ่ม C ก็มีสโลวาเนียเนี่ยของไอ้เจ้าตัวเบนจามินเชสโกนะครับมีเดนมาร์กมีเซอร์เบียมีอังกฤษนะกลุ่ม D มีโปแลนด์ฮอลแลนด์ออสเตรียฝรั่งเศสกลุ่มนี้แม่ง group of death เลยนะกลุ่ม D เนี่ยยาคุบเควีออเอาวิลเลียมซาลิบาปะทะกันเองนะครับ กลุ่ม E มีเบลเยียมสโลวาเกียนะโรมาเนียยูเครนนะทอสซาก็จะเจอกับพี่โอเลสซานเดอร์ชิเชนโกนะส่วนกลุ่ม F มีตุรเกีย มีจอร์เจียมีโปรตุเกสแล้วก็มีของตัวของสาธารณรัฐเช็กนะครับนี่ก็คือ6กลุ่มเดี๋ยวค่อยไปไล่เรียงกันละกันนะแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ครับเราจะมี ฟุตบอลอุ่นเครื่องอีกหลายคู่นะแล้วก็ดูแล้วเนี่ยนักเตะของเราน่าจะได้ลง หลายคนนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะจะเตะอุ่นเครื่องโรมาเนียอุ่นเครื่อง นะแล้วก็ตัวของอิตาลีอุ่นเครื่องด้วยนะครับอิตาลีจะอุ่นเครื่องด้วย พี่จอร์จินโญ่ก็ติดมีรายชื่อติดชุดนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีสำหรับในรายของ ยูโร <laughs> โอ้ คือดูทีมที่แข่งยูโรงวดนี้มันกลับมาน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งนะเนื่องจากว่าของพวกเรามีหลายคนที่ลงไปเตะด้วยใช่ไหมนะก็คงประมาณนี้สำหรับเช้านี้ละกันนะครับเป็นข่าวสำหรับ Arsenal โดยเฉพาะเรื่องของการที่ clear cut นักเตะออกไปแล้วโล่งๆแล้วตอนนี้ก็พร้อมที่จะเอาเข้ามาเพราะนั้นอย่างที่บอกครับ ทีมเรามันถึงเวลาแล้ว ได้เวลาแล้วคือเราใช้เวลามาพอสมควรแล้ว และมันถึงเวลาสักทีที่เราควรจะต้องมีอะไรที่มันเป็นผลงานได้แล้วอะนะหลังจากที่เราจบที่2 ปีปีนี้กลับไปแชมเปี้ยนลีกเราต้องเสริมทีมให้ถูกจุดนะครับมันอาจจะต้องโอ้โหอาหากับราคาบ้างก็ ถ้ามันมาแล้วมันตอบโจทย์ได้ดีเข้ามาแล้วคลิกกับทีมได้ดีแล้วก็มันก็เพื่อต่อยอดความสำเร็จมันก็ต้องเอาแล้วแหละ <laughs> นะก็จับตามองกันแล้วกันสำหรับ Arsenal ในวันสองวันนี้ครับเดี๋ยววันสองวันนี้น่าจะเป็นการเปิดของดาวิด Raya นะน่าจะนะถ้าไม่ได้ ผิดพลาดนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านส่งกำลังใจให้กับ TeeHuay ทุกวันนะครับรวมทั้งส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเจ้าที่ที่ ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศเลยนะครับ วันนี้วันที่ 4 5 6 ก็จะมีบอลสำคัญละโดยเฉพาะทีมไทยไปบุกจีนโอ้โหนี่ก็ น่ารักน่าลุ้นกันนะครับเจอในวันพรุ่งนี้ครับผมคุณสุดยอดอยู่แล้วครับสวัสดีครับ